และแน่นอนครับขอต้อนรับเป็นรายการ Retrospect แล้วก็น้องก้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้ก็คือไม่มีเธอ
สวัสดี สวัสดีครับ
ใช
ตอน่นี้
ช่วงแจ็คจัดให้
ใช่ครับผมต้องบอกเลยว่าน้องก้าวก็มาเป็นสมาชิกRetrospect
นะฮะ
เต็มตัวแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับน้องก้าว
ก็ จริงๆ เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลย จะบอกว่าแฉะนี่เป็นรายการแรกที
รายการแรก
รายการสดรายการแรกเลย
อ๋อเหรอ
เรา มาเล่นในรายการเลยอะครับ
โอ้แต่เมื่อกี้ก็เล่นแบบโอ้โหร้องสุดตัวเลยนะมันมาก
ก็
ครับผม
เมื่อกี้
ตื่นเต้นแต่ว่าแต่เราก็ได้ทัวร์ได้เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ได้เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดไปก็คือเพลงชีวิตหลังความตาย
อืม
เพลง Afterlife นะครับผมชื่อภาษาอังกฤษใช่
ครับผม
2 วีคปล่อยไปก็ตอนนี้1,700,000แล้ว
ใช่ใช่อุ้ยโหเนี่ยติดตามเนี่ย
ใช่ไหมฮะ ทำกันบ้านทำกันบ้าน
ติดตาม
ถามจริงเห็นบอกเป็นความสุขเลยอยากเมื่อกี้ถามแม่
กะ อืม
เล่นก้าวตอนนี้เป็นนักร้องเต็มตัวอ๋อจะแบ่งวันเลยวันไหนที่จะร้องเพลงก็จะร้องช่วงร้องเพลงก็จะร้องเพลงช่วงไหนที่ต้องรับละครก็ต้องรับละคร
ครับ ใช่ครับ จริงๆจริงๆแล้วตอนนี้ก็รับละครเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่พยายามจำกัดไม่ให้มันหนักมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็เล่นดนตรีมันก็
อืม
จะได้ต้องใช้พลังเต็มที่เราจะได้พักผ่อนเต็มที่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อซึ่งจริงๆความฝันในการเป็นนักร้องร็อกก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งของก้าวเหมือนกัน
ครับ ก็จริงๆจริงๆแล้วเราแค่อยากเล่นดนตรีครับอะไรก็ได้คือแบบตอนก่อนหน้านี้ผมก็เล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืม ครับ
ได้โอกาสมาอยู่กับพี่ๆ Retrospect ก็คือมันก็โหเป็นโอกาสที่เราไม่มีทางปฏิเสธได้ครับเราก็มีความสุขมากๆตั้งแต่ตอนที่ซ้อมแจมกันครั้งแรกแล้วอะครับแล้วก็
อืม อืม
ครับ
จนมาถึงวันนี้ก็ได้ไปเหมือนการเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าการทำเพลงมันเหมือนการผจญภัยอะครับมันก็สนุกมันมีอะไรใหม่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยผม
ฮะ
หรือว่ามีแฟนเป็นนักร้องก็เลยอยากเป็นนักร้องบ้าง
ก็มีความสุข
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เกี่ยวไหมก้าวเกี่ยวไหม
จริงๆแล้วจริงจริงๆแล้วก็ ไม่น่าเกี่ยวแต่ว่า
มันชอบร้องเพลงแต่เด็กๆแล้ว
เขาก็ช่วยเรานะ
เหมือนได้เรามาเหมือน
จริงเหรอเขาช่วยไงหนูลูก
เขาช่วยเราแบบเหมือนเขาก็ช่วยคอมเมนต์หรือว่าช่วยแนะนำอะไรที่ตาม
ทริคต่างๆในการร้องเพลงเนอะ
ใช่ใช่บางทีเราได้คอมเมนต์จากคนที่เขาทำเพลงเหมือนกันมันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันใช่
มันก็พัฒนาด้วยกันอย่าง
เพราะว่าคนจะเจอก้าวในการมาเป็นนักร้องก็คือจาก
ใช่ใช่
SuckSeed หนังใช่ไหมฮะ
ซักซีด
ใช่ใช่ผมร้องเพลงแรก
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของเราเลยไหมที่เราอยากจะมาเป็นนักร้อง
ชอบดนตรี
จริงๆแล้วผมเล่นดนตรีมาตอนตั้งแต่ประมาณมหนึ่งมสองอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็เหมือนก็เล่นดนตรีปกติเล่นมาแต่ว่า
อืม
SuckSeed ก็เหมือนเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ร้องเพลงครั้งแรกผมว่าไม่เคยกล้าร้องเพลงเลย
ครับ
เขินแบบ
อ๋อนั่นก็เริ่มจาก SuckSeed เนี่ย
เขิน
SuckSeed
ถาม Retrospect ดี
ใช่
Retrospect ดีกว่าเชิญครับคุณน็อต
กว่า เห็นเขาบอกว่าอันนี้ล็อกสเปคไหมเนี่ยนักร้องนำนี่ล็อกสเปคไหมหรือว่ามีการออดิชั่นกันจริงๆ
จริงๆมีออดิชั่นก่อนหน้านั้นแล้ว 8,000 คน
ฮะ
มีส่งเข้ามาทั้งหมด
ฮะ
เพื่อเป็นนักร้องนำเนี่ยนะ
8,000 เพื่อเป็นนักร้องก็คือมีส่งคลิปเข้ามาทั้งหมด 8,000 คลิปก็
8,000 คลิป
แล้วเนี่ยนั่งดูกัน <laughs> จน
แล้วจะดูทำไม 8,000 ครั้งถ้าจะต้องเอา9
โอ้
ก็คือไม่คือตอนนั้นเรายังไม่ได้ลองซ้อมกับก้าวหรือได้รู้จักก้าวเป็นการส่วนตัว
ครับ
ฮะ
ตอนนั้นก็หานักร้องอยู่ครับแล้วก็เหมือนเขาส่งมา
ครับ
8,000 คนเนี้ยเขาเต็มแบบหลายๆคนคือตั้งใจมากๆที่จะทำส่งมาเราก็อยากให้แบบให้เกียรติเขา
อืม
ครับ
ก็ดูนั่งดูไป บางอันก็แบบอะไรบางคนแบบส่งคลิปมาเป็นคลิปเปิดเพลงในโทรแล้วก็ถือกล้วยว่าหนึ่งแล้วก็บีบกล้วยจนเหลวเหลวลงเรื่อยๆแบบอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ร้องเลยเขาตีความหมายผิด
ไม่เกี่ยวเลย อะไรวะเนี่ย ออดิชั่นอะไรวะเนี่ย
มีเหรอ
มี
มีแปลกสุดยังไงตัวเองเจอไงบ้าง
เผื่อ work เผื่อ work
บีบกล้วยเนี่ยผมว่าแปลกสุดละ
ร้องเพลงก็ดีด้วยนะแต่บีบกล้วยไปด้วย
อ๋อไม่ร้องเลยสักคำเดียว
ไม่ร้องเลย
<laughs> ไม่ร้องเลยไม่ร้องเลย
คือบีบกล้วยอย่างเดียวแต่เปิด
แล้วก็
จริงเหรอ
เพลง
แล้วเพื่อนมีบางคนแบบท่อนวะถึงท่อนวะปุ๊บร้องอาอยู่อย่างเงี้ยเฉยๆยาว
ก็มีหลากหลาย
หลากหลายครับหลากหลาย
หลากหลาย
ก็สรุปว่า 8,000 คนนั้นเราก็ตัดสินใจว่าเราขอไม่ตัดสินใจแล้วกัน
อ่าฮะ
ก็ไม่ตัดสินใจเลือก
เออ แล้วทำไม
ครับ
แล้วก็
ถึงต้อง
ก็จนกระทั่งวันหนึ่งก็เห็นก้าวไปออกรายการรายการหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็เฮ้ยเขาใช้เพลงเราก็เหมือนมีคนแท็กมาในเพจ Retrospect แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์อุ๊ยร้องเพราะนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแซวๆเขานิดหน่อย
เออ ครับผม
แล้วก็เหมือนก้าวเขาติดต่อกลับมาว่าเฮ้ยลองซ้อมเล่นกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพอดีช่วงนั้นเขาทำ YouTube
ใช่อยากถ่ายคอนเท
อืม
อ๋อจะทำคอนเท
นต์
อ๋อคือก็ไม่ได้
นต์
ทำคอนเทนต์
ตั้งใจจะเป็นนักร้องหรอก
โอ้ยเรา
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
คือผมมาคิดว่าเขาคงไม่เลือกผมหรอก
เออ
คือผมก็แบบว่าเพราะว่าพี่ๆเขาก็เหมือนเป็นฮีโร่อะครับเราก็แบบถ้าได้เล่นได้แจมกับเขามันก็แค่นี้ก็
ครับผม
happy แล้ว
ตั้งใจแค่ถ่าย YouTube เท่านั้นเอง
ผมคิดแค่นั้นเลย ใช่ใช่แล้วก็ได้ถ่าย
แล้วก็ นั่นแหละก็คือได้มาถ่าย YouTube กันวันนั้นเสร็จปุ๊บ ใจผมอ่ะก็คือรู้สึกถูกใจวันนั้นคำสุดท้ายที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือพูดบอกว่าเฮ้ย ชอบนะ ก็แบบเหมือนจีบเขาเลยอ่ะ
อ๋อ
แบบชอบนะอะไรอย่างงี้
อืม แล้วเรารู้อยู่แล้วไหมว่าเขากำลังหานักร้องอยู่
ก็ตอนนั้นพี่รู้ว่าพี่เขายังออดิชั่นอยู่อะไรเงี้ยใช่ใช่
เออ ก็มีหวังเล็กๆแหละ
แล้ว
แต่ผมตอนนั้นคือเราคิดว่าเขาไม่น่าเลือกเราอยู่แล้วอะเราคิดว่าต้องมีคนที่ดีกว่าเราแน่ๆอะไรเงี้ยที่เขาชอบมากกว่าอะไรเงี้ยผมแค่ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยครับ
เนอะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นนะใช่
ซึ่ง Retrospect เองก็เป็นวงดนตรีที่เราชื่นชอบมากๆอยู่วงหนึ่ง
ใช่ใช่แต่ว่าหลังจากวันนั้นก็คือเราก็ยังแอบซ้อมอยู่เรื่อยๆเหมือนเราซ้อมไปเพื่อไปเล่นกับเขาในห้องซ้อมวันนั้นอะแล้วเรา
อืม
ครับ
รู้สึกมันสนุกอะไรเงี้ยเหมือนว่างว่างวันดีคืนดีอาบน้ำแล้วก็ซ้อมร้องอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เหมือนเผื่อ
เผื่อวัน
เขา
ลองดู
หนึ่ง
หาไม่ได้เผื่อเขา
ลองดู
เผื่อเขาหาไม่ได้
หาไม่ได้
เขาจะหันมาหาเรา
ลองดู
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ไงเราก็วันสนุก
จนพี่บอกว่าชอบนะตอนก่อนแยกกัน
ไม่ก็บอกว่าชอบนะของแย่แต่ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะจริงๆ
เออ
ยัง
อ่ะส่วนตัวลึกๆผมก็คิดว่าแบบเอ้ยเหมือนเราแบบเรา น้องเขาทำงานมีงานแสดงงานละครงานโฆษณาอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
อืม
เขาไม่มีเวลามาหรอก
เขา จะมีเวลาให้เราเหรอ
อืม
แล้วแบบ มันจะเหนื่อยเกินไปไหมสำหรับเขาแล้วก็แบบคิดเผื่อเขาคิดแทนเขาด้วย
อืมอืมอืม
จนเวลามันผ่านไปเนี่ยมันก็มีต่างประเทศ Retrospect เนี่ยเล่นพวก festival ต่างประเทศบ่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วก็
ครับผม
มีไต้หวันเขาติดต่อมาเหมือนไต้หวันเขาไม่ได้ตามข่าวว่า Retrospect ไม่มีนักร้องอยู่
อืม เออเออเออ
เขาเนี่ยมีงานให้เล่น
ครับ
ไปเล่นไหมผมก็บอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึง
ไม่มีนักร้องทำไงดี
ไม่มีนักร้องทำไงดีวะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
ในใจ
ไม่มีนักร้อง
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 ก็เลยโทร
ยังหานักร้องไม่ได้
ใน
ไปหาคนบีบกล้วย
ให้มาร้องเพลงอะไรอ่ะ
เพราะตอนนั้นยังไม่มีนักร้อง
ยังไม่มี
ยังหาไม่
จริงๆ
นักร้องจริงๆในใจผมคิด
ได้
โอเคคนนี้แหละก็คือตั้งใจโทรหาก้าว
เอาเก้าเนี่ยแหละ
เอาเก้าเลยแหละ
ตั้งใจโทรหาก้าวแล้วในใจคิดว่าถ้าเกิดว่า โทรไปแล้วก้าวบอกไปไม่ได้ก็ผมก็จะไม่ไปเล่น
เออ
พวกเราก็จะแบบไม่ไปเล่น
โอ้เดิมพันสูงเว้ย
เดิมพันเลยแต่ถ้าเกิดว่าก้าวบอกไปได้ก็ไปลุยกันสนุกกันสักงานหนึ่งแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ยาวถาวรหรืออะไร
โอ้ โอ้
แล้วก็สุดโทรไปปุ๊บคำแรกเลยโดยที่ตัวเองไม่เช็คคิวเนี่ย <laughs> แบบแม่บอกว่าเฮ้ยไม่เช็คคิวก่อนเลยเหรอบอกไปครับพี่
รับปากเลยทันที
รับปากเลยทันที
ผมได้ไว้ก่อน
<laughs> เราก็อยากใจเราอยากไปแล้วนะ
บ้าไม่ใช่คิวละครเลยไอ้ก้าวไอ้บ้า
ผมขอได้พี่
ในห้องน้ำมาแล้วซ้อมในห้องน้ำมาแล้ว
ไม่หรอกแต่ว่า
มันไม่ได้ไปพรุ่งนี้นี่ใช่ไหมมันอีกเดือนนึงอะไรก็ว่าไป
อีกเดือนหนึ่ง
กับอีกเดือนหนึ่งแต่จริงก็กระชั้นนิดนึง
มันเคลียร์
<laughs> แต่คือเราก็คิดว่าแบบไปเล่นต่างประเทศยังไงมันดีอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสแบบนี้
ครับ
ใช่ครับแบบการที่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบ
แต่ได้ถ่าย YouTube ด้วยเนอะ
ไม่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายแล้วใช่มันผ่านไปปีนึงแล้วก็เลย
มันบ้าไปพักๆเนาะ
ใช่แล้วแต่ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตไต้หวันผมก็นึกภาพตัวเองเลยไงแบบเฮ้ย put your hands up in the air แบบมันได้แบบพูดอย่างนั้นไงมันเท่ไง
คิดไปเลย มีคนให้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ใช่ผมก็เลย
ดึง
มันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
เข้าตลอด
แล้วหลังจากคอนเสิร์ตครั้งนั้นเนี่ยก็คือได้รับเสียงตอบรับดีมากๆนะแต่ทั้งแฟนคลับชาวไต้หวันเองหรือว่าคนไทยเองก็ตาม
ครับ คนไทยด้วยครับจริงๆก็คอนเสิร์ตนั้นแหละทำให้พวกเราทั้ง3คนรู้สึกว่าอยากตัดสินใจแบบ
อืม
ผมคิดเลยว่า ต้องเป็นไอ้เนี่ยต้องเป็นไอ้นี่เท่านั้นเลย
อืม
แบบมันมีจังหวะหนึ่งแบบเขาเตรียมตัวก่อนขึ้นเวทีอยู่หลังเวทีอ่ะเขาจะมีห้องพักศิลปินให้แล้วก็เป็นเหมือนห้องแต่งหน้าครับที่มี
ครับพี่
อ่ะ
กระจกแล้วมีไฟรอบๆเขาเหมือนเขาทำสมาธิอยู่อ่ะแล้วเขาก็จ้องหน้าตัวเองในกระจก แล้วผมรู้สึกเลยว่ามันมีพลังออกมาเยอะมากๆอ่ะผมเดินผ่านห้องนั้นแล้วแบบ ไอ้นี่แม่ง ไม่ใช่แค่แบบเคมีที่เราตรงกันเราอยู่ด้วยกันแล้วเราสนุกไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ามันมีความตั้งใจมีความมีมันเด็กมันมีของอ่ะ
อืม ครับพี่
ก็
จริงๆตอนนั้นคือจ้องนี่คือตาผ้าแล้ว
ตื่นเต้นแล้วเสร็จปุ๊บตั้งที่ตั้งใจมา Put your hands up คำแรกขึ้นเวทีเป็นไงบอกเขาดิ
คือว่าไง
อะไรนะPut your hands up in the
ปิ้นปิ้น
เสียงแตกปิ้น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 
ตื่นเต้น
วอร์มนานแล้วมันตื่นเต้นมันเป็นแบบมันเหินเสียงเหิน
เฮ้ยแต่ Retrospect คือคอนเซ็ปต์ก็คือต้องวากนะเราฝึกวากนานไหม
ครับ ครับครับ จริงๆว้านี่เรา
ได้อยู่แล้ว
ทำได้มาสักพักหนึ่ง
ชอบอยู่แล้ว
หรอ
แล้วครับก็เหมือนเราก็ฝึกเนี่ยแหละฝึกจาก YouTube ฝึกอะไรอย่างเงี้ย
สักนิดได้ไหมสักนิด
ได้ครับ
อ่ะลองสิ
โอ้โห
มันต้องฝึกเหรอ
คอจะพังไหมนะ
แม่แม่อย่ายอม
อ๋อพอแล้วเสียง
อ๋อพูดธรรมดาก็เหมือนวากแล้วพอแล้ว
โอเคโอเค
แน่นอนมีอีกเพลงหนึ่งที่เขาเล่าถึงวง
ครับ
Retrospect เนี่ย
อืม
ครับ
มันเหมือนว่าวงเนี่ยได้ตายไปแล้วสุดท้ายฟื้นขึ้นมา
ครับ
อืม
อืม
ครับ
นั่นคือเพลง
นั่นคือเพลง Afterlife หรือเพลงล่าสุดที่พวกเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปกับ Genie Records นะครับผม
ครับ
ทำไมน้องถึงคิดว่าอย่างนั้นกันน่ะ
ครับผม
ก็จริงๆแล้วในช่วงเวลาที่วงไม่มีนักร้องในช่วงนั้น จริง ๆ ก็นึกไม่ออกเหมือนกัน แล้วจากการที่เราผ่านออดิชั่นมาเยอะถึงขนาดนั้นด้วยเนี่ย มันยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน มันไม่น่าจะเหลือหนทางแล้วว่ะ
อืม
เราไม่น่าจะมีโอกาสเราคิดถึงเวทีมากคิดถึงแบบการทัวร์คอนเสิร์ตคิดถึงแฟนๆเพลง
ครับ
เราแต่แบบ มันจะมีโอกาสไหนอะ
สไตล์นี้มันหาคนร้องยากด้วยนะ
ใช่แล้วก็อีกอย่าง มัน เขาเรียกว่า standard ที่มันถูกเซตไว้ตรงนั้นอ่ะมันสูงพอ
ถูกเซตเอาไว้
โอ
สมควรเล้ยมันสูงมากๆแหละก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เราก็คิดว่าแบบเอ๊ะ
ก็เลย
ฮะ
คงไม่มีโอกาสละ
ชีวิตหลังความตายเลย
ดึงก็ตายไปแล้วจนกระทั่ง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ
แน่นอนฟื้นขึ้นมาแล้ว
ครับ
ก็มาฟื้นบนเวทีแฉนี่แหละ
ครับผม
ดังนั้นวันนี้ลองนะฮะให้ฟื้นในรายการบีแล้วกัน
ได้เลยครับ
ขอบคุณ Retrospect ขอบคุณน้องก้าวมากๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละฝากสักหน่อยไหมลูก
อ่ะเก้า
ฝากหน่อยติดตามพวกหนูยังไงลูก
ได้ครับก็ฝากเพลงล่าสุดของ Retrospect นะครับ ชีวิตหลังความตาย Afterlife นะครับ ก็ติดตามฟังได้ทุกช่องทางแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับ ใน YouTube ก็ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเอาละฮะกลับมาพบกับแชร์ได้ใหม่พรุ่งนี้วันนี้
ครับผม
มอบให้กับ Retrospect กับน้องก้าวนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Wake up! ในวันที่ฟ้ามันมนออกจนหมดหนทางทรมานฉันอยู่เธอขาดใจ คิดว่ามันคงไม่มีวันผ่านพ้นไป คิดว่าคงต้องยอมพ่ายแพ้ความเสียใจ แต่สุดท้ายหัวใจกูร้องตะโกนออกมาปลุกให้ฉันลืมตาจากชีวิตหลังความตายโอ้ เขาไม่ใจให้ฉัน เศษซากความหวังที่พังไม่มีชิ้นดี ในวันนี้ช่วยเตือนให้ฉันยิ่งเข้าใจ ต่อจากนี้วันที่เหลือฉันจะเชื่อในฉันพอกันที่ความสิ้นหวังกูทิ้งมึงไว้กันเลย My heart is in my hand. I will ready แต่สุดท้ายหัวใจก็ร้องตะโกนออกมาปลุกให้ฉันลืมตาจากชีวิตหลังความตาย ฟังให้ฟ้าแสนไกลใครได้มองมาบอกให้รู้ฉันยังไม่ตายแต่แน่ก็คอยมาเธอเปิด จะดึงตัวเองขึ้นมา คือลมหายใจให้ฟ้า หากแม้ยังมีน้ำตา และสุดท้ายหัวใจกูร้องตะโกนออกมาปลุกให้ฉันลืมตาจากชีวิตหลังความตาย ไฟฟ้าแสนไกลใครได้มองมาบอกให้รู้ฉันยังไม่ตายแต่แน่ก็คอยมาเธอเปิด แต่สุดท้ายหัวใจก็ร้องตะโกนออกมาปลุกให้ฉันลืมตาจากชีวิตหลังความตาย แค่ลมหายใจ เศษซากความหวังที่พังไม่มีชิ้นดี